ตำบลทุ่งโฮ้ง มี เจ็ด หมู่บ้าน ห้า ชุมชน บรรพบุรุษเป็นคนไทยพวนมาจากเมืองพวน แขวงเมืองเชียงราย ได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดแพร่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันรวม สองร้อย กว่าปี การบริหารจัดการชุมชนในเขตเทศบาล มีนายวัชรพงษ์โกสินทร์ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งโฮ้ง และนายอดุลธนันชัย เป็นกำนันตำบลทุ่งโฮ้ง มีครัวเรือนและประชากร ตามฐานข้อมูลจปฐปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ครัวเรือน ประชากร สามพันเจ็ดร้อยสาม คน อัตลักษณ์ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยพวน แต่งกายด้วยชุดผ้าม่อฮ่อม ซิ่นแล่ มีภาษาถิ่นเป็นของตนเอง เป็นหมู่บ้านผลิตผ้าม่อฮ่อมมายาวนานกว่า สองร้อย ปี การบริหารจัดการในการขับเคลื่อนตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบลทุ่งโฮ้ง ใช้ฐานข้อมูลจปฐ กชชสองค และข้อมูลอื่นๆ มาลงวิเคราะห์ข้อมูลด้วย ซี ไอ เอ โปรแกรม โดยมีคณะทำงาน สอง ฝ่ายได้แก่ ฝ่ายขับเคลื่อนการพัฒนาสารสนเทศตำบลต้นแบบ และคณะกรรมการที่ปรึกษา ที่ผ่านมาการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศของตำบลจะนำเข้าที่ประชุมประจำเดือนทุกเดือน โดยมีกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ภาคีเครือข่ายการพัฒนาในตำบล ภาคีภาคราชการ ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาจากฐานข้อมูล ประมวลด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ ปัญหาที่พบมากที่สุดจาก ห้า ด้านคือ ด้านการพัฒนาอาชีพ ค่าคะแนน หนึ่งจุดหกศูนย์ รองลงมาคือด้านการจัดการทุนชุมชน ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน การขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ มีอาคารให้บริการ สอง แห่งได้แก่ อาคารสำนักงานห้องประชุมไทยพวน ชั้นหนึ่ง มีฐานข้อมูล ซี ไอ เอ ข้อมูลต่างๆ ตลอดจนเครื่องคอมพิวเตอร์ใช้ในการสืบค้นข้อมูลไว้บริการ มีแอดมินเพจดูแลอัปเดตข้อมูล และห้องคอมพิวเตอร์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตั้งแต่ระดับอนุบาล ที่โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เป็นศูนย์ ไอ ซี ที ข้อมูลสารสนเทศของตำบล การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลทุ่งโฮ้ง มีการทำสัญลักษณ์ ปักหมุดแหล่งสำคัญในตำบล เพื่อง่ายต่อการค้นหาของผู้สนใจ การบูรณาการและการแสวงหางบประมาณ เทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง อุดหนุนกลุ่มอาชีพสตรีแม่บ้านหมู่บ้านละ สองหมื่นห้าพัน บาททุกปี สำนักงานพัฒนาชุมชนพัฒนาพื้นที่ต้นแบบหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในตำบล ด้วยบูรณาการร่วมทุกส่วน และสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักวัสดุปักต้นผ้าม่อฮ่อม สำนักงานเกษตรยกระดับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรในหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี จนได้รางวัลแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ กศน.ส่งเสริมการพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าแก่กลุ่มแม่บ้าน แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของตำบลทุ่งโฮ้ง หนึ่ง ศูนย์สารสนเทศต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอาคารเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง สอง ศูนย์ ไอ ซี ที และแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยพวน สวนพฤกษศาสตร์ กิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหาร โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง สาม ศูนย์เรียนรู้ผ้าหม้อห้อมบ้านต้าเหงี่ยม สี่ แหล่งเรียนรู้ผ้าหม้อห้อมแม่เหลืองหมู่ที่ หก ห้า ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลหมู่ที่ หนึ่ง และหมู่ที่ สาม หก กาดขนนหม้อห้อมทุกวันพุธ ย่านการค้าขายผ้าหม้อห้อมสองฝั่ง ถนนสายหลักของตำบลทุ่งโฮ้ง ตำบลทุ่งโฮ้ง มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศผ่านเฟซบุ๊กเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้ง เพจ สารสนเทศตำบลต้นแบบ คลิปวิดีโออาชีพหม้อห้อมผ่านช่อง YouTube คิว อาร์ Code การมาศึกษาดูงาน การมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในตำบลเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้ตำบลทุ่งโฮ้งเป็นที่รู้จักของคนทั้งในและนอกประเทศ ทำให้เศรษฐกิจฐานรากของตำบลทุ่งโฮ้งเติบโตขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้หมุนเวียนในตำบลปีละไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ล้านบาท สารสนเทศดี สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น คนในตำบลมีความรู้ มีทักษะในการพัฒนาอาชีพ มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันในครอบครัวในตำบลสมดั่งคำขวัญที่ว่าถิ่นไทยพวนม่วนประเพณีกำฟ้างามตาผ้าหม้อห้อมพรั่งพร้อมคนใจงาม